สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะสวนกลับแรงหลังแม่แตงโมบอกเบื่อเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงเป็นกระแสสังคมอยู่ในขณะนี้ซึ่งงานนี้ถึงกับมีการตอบโต้กลับทันทีหลังจากที่คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาได้ออกมาพูดว่าตนเองเหนื่อยแล้วคิดว่ามีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอนจากการที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ออกมาค้นหาประเด็นต่างๆคดีของบุตรสาวลั่นไม่เห็นจะมีหลักฐานที่ชัดเจนแต่อย่างใดตอนนี้ทั้งเบื่อและรู้สึกรำคาญเลยล่าสุด สิบ พฤษภาคมนายอัจฉริยะได้ออกมาตอบโต้กลับคุณแม่ว่าเป็นแม่ที่แปลกแทนที่จะขอบคุณคนที่มาช่วยแต่กลับมาต่อว่าแทนไม่ให้ราคาอะไรทั้งนั้นไม่เกี่ยวครับเขาจะเบื่อผมก็เบื่อไปดีผมไม่ได้ให้ราคาผมทำเพื่อแตงโมผมว่าเขาเป็นแม่ที่แปลกนะคนมาช่วยบุตรตัวเองน่าจะขอบคุณเขาผมไม่อยากเปิดแชทไลน์เลยนะของคุณแม่ผมมีนะแชทไลน์ของคุณแม่คุณแม่เองก็สงสัยว่าเรือมีสองลำผมไม่อยากเปิดแชทไลน์แล้วคุณแม่ส่งให้ใครผมก็มีผมอยากบอกว่าบางเรื่องของคุณแม่คุณแม่ทำอะไรผมทราบหมดแต่ผมไม่อยากพูดเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วพอพูดไปก็เป็นประเด็นอีกเพราะว่ากุนซือเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้ากุนซือดีๆให้คำแนะนำดีๆคุณแม่ไม่เป็นอย่างนี้หรอกผมมองว่าไม่มีแม่คนไหนบนโลกจะมาตำหนิคนที่มาช่วยบุตรหรอกท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ